แม่หมาท้องนะครับหลังจากเราผสมพันธุ์แล้วเนี่ยเราจะต้องมีการดูแลแบบพิเศษนะครับสำหรับแม่หมาที่ท้อง นอกจากการให้วิตามินบำรุงให้แคลเซียมแล้ว การ control พื้นที่นะครับการอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างสงบเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราก็จะมีห้องเฉพาะเลยเป็นห้องของแม่พันธุ์นะครับที่ ให้อยู่เฉพาะแม่พันธุ์หลังผสมนะครับได้มาอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้เขาได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ไม่ได้ วิ่งเล่น รวมกับแม่พันธุ์ตัวอื่นๆนะครับเพราะหนึ่งลดอุบัติเหตุในการกระแทกนะครับลดความตื่นเต้นตกใจนะครับเกิดภาวะแท้งได้นะครับ ในการทำความสะอาดระหว่างวันแม่พันธุ์เนี่ยก่อนผสมเนี่ยเราจะมีการอาบน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเพราะหลังจากท้องในระยะเวลาสองเดือนผมจะค่อนข้างหลีกเลี่ยงการอาบน้ำออกไปเพราะหนึ่งเรากลัวว่า ในระหว่างที่เขาท้องเนี่ยแล้วเราไปอาบน้ำอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ลื่น ท้องกระแทกเป็นหวัดเป็นไออะไรต่างๆนะครับผมก็จะมีการทำความสะอาดแบบเขาใช้ว่าเป็นการอาบน้ำแห้งนะครับอาจจะเช็ดบริเวณ ท้องเต้านมเช็คอวัยวะเพศอะไรประมาณนั้นนะครับผมให้เขาลงแป้งหวีขนนะครับตัดเล็บอะไรอย่างเงี้ยเป็นการดูแลแบบเบาๆนะครับไม่ไม่เป็นการอาบน้ำแบบ full option ซะทีเดียวนะครับผมแต่ว่าแน่นอนต้องบอกก่อนว่าในความในการดูแลแบบนี้มันเป็นเบสิกพื้นฐานที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาสุขภาพแบบว่าไม่ได้ดูแลเลยแบบยาวๆสองเดือนนะครับตัดเล็บยังทำได้นะครับ เช็ดท้องลงแป้งอะไรต่างๆยังทำได้นะครับส่วนอาหารเนี่ยในสูตรในวัยที่เป็นของแม่หมาที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยเราก็จะปรับเป็นสูตรอาหารที่เหมาะกับวัยนี้นะครับซึ่งจะไม่เหมือน สูตรอาหารที่เป็นของแม่พันธุ์ตัวอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในระยะเวลาที่ตั้งท้องนะครับการบำรุงบำรุงเลือดแคลเซียมต่างๆก็จะเป็นสัดส่วนที่เราวางไว้ตามระบบภายในของเราอยู่แล้วนะครับเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงของน้องๆนะครับผมตามช่วงอายุวัยนะครับตรงนี้เราก็จะมีสเต็ปมีตารางการดูแลนะครับก็เพื่อสุขภาพที่ดีของแม่พันธุ์ของเราในอนาคตครับ